หลังจากที่ภานุกรมิลินนั่งคุยกับพ่อและแม่ของมิลินและแล้ว เสียงข้อความในมือถือของมิลินก็ดังขึ้น มิลินหยิบมือถือขึ้นมาเปิดอ่านข้อความ และเสียงกรี๊ดด้วยความดีใจของมิลินก็ดังขึ้น เธอลุกขึ้นกระโดดไปกอดแม่ที่กำลังเอาผลไม้มาให้ทุกคนกิน พ่อมองอาการของลูกสาวและถามขึ้นมาว่า ลิน มีอะไรหรือเปล่าลูก มิลินยิ้มให้กับทุกคนแววตาตื่นเต้น หนูสอบติดมหาลัยในจังหวัดได้ค่ะพ่อ แม่ที่ยืนข้างมิลินและอยู่ในอ้อมกอดของลูกสาวพูดขึ้นมาด้วยความดีใจกับลูกสาว เก่งมากลูกแม่ ทุกคนต่างแสดงความยินดีและดีใจไปกับมิลิน เวลาผ่านไป บ่ายแก่ๆของวันที่มิลินต้องไปอยู่หอของมหาลัย แสงแดดยามบ่ายกระทบถนนหน้าบ้านของมิลินซึ่งเป็นร้านค้า แต่ไม่อาจทำให้เธอรู้สึกดีขึ้น เมื่อการเดินทางจากบ้านสู่มหาลัย ในวันนี้กลับไม่เหมือนเดิม ความรู้สึกในใจของเธอมันแปลกๆ ราวกับอะไรที่ไม่ดีจะเกิดขึ้น ลูกสาวแม่โตขึ้นแล้วนะลูก ดูแลตัวเองให้ดีนะ เสียงของแม่ที่คอยตักเตือนดังขึ้นจากด้านหลัง อย่าลืมโทรมาหาพ่อบ้างนะ พ่อเสริมบอกพร้อมกับลูบศีรษะเธอด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความห่วงใย มิลินยิ้มให้พ่อกับแม่ เธอรู้สึกอบอุ่นที่พ่อกับแม่คอยดูแล แต่ก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกว่าบางทีเธออาจต้องเผชิญกับสิ่งที่เธอไม่เคยเจอมาก่อนในที่ใหม่ เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะพ่อแม่ หนูจะไปเรียนและอยู่หอเองนะคะ อย่าน่าเศร้ากันสิคะ วันหยุดหนูก็จะกลับบ้านมาหาพ่อกับแม่อยู่ดีค่ะ สักพักหนึ่งเสียงรถเก๋งที่คุ้นตามาจอดที่หน้าร้านของมิลิน ก่อนและภานุลงจากรถมาไหว้พ่อแม่ของมิลิน ภานุเดินไปหยิบกระเป๋าของมิลินขึ้นรถ รีบไปเถอะ เดี๋ยวจะเย็น จะเข้าหอไม่ได้นะ ก่อนแซวก่อนจะขยี้หัวมิลินเล่น เหมือนกับว่ามิลินยังเป็นเด็ก ไม่เป็นไรหรอกนะ มิลินบอกพร้อมยิ้มให้กรอย่างสดใส แล้วทุกคนก็ไหว้ลาพ่อและแม่ของมิลิน ก่อนจะขึ้นรถ ระหว่างทางขณะที่รถเก๋งวิ่งไปตามถนนที่คดเคี้ยว และลัดเลาะเข้าไปในเมือง มิลินรู้สึกใจไม่ดี เหมือนจะมีอะไรเกิดขึ้น มีอะไรหรือเปล่า เมื่อกรหันมามองเบาะหลังที่มิลินนั่งอยู่ สีหน้ามิลินดูแปลกๆ ไม่มีอะไรหรอก ลินแค่คิดอะไรไปเรื่อยเปื่อย มิลินยิ้มตอบ แต่ก็ยังรู้สึกไม่สบายใจ เหมือนมีบางสิ่งคอยบอกให้เธอระวัง ที่หอหญิงมีข่าวแปลกๆนะ ภานุพูดขึ้นอย่างกระทันหัน ทำให้มิลินหันมาฟัง ข่าวลืออะไรกัน มิลินถาม นักศึกษาหายตัวไป และพวกเขาก็พูดกันถึงเรื่องแปลกๆภายในหอพักหญิง บางคนบอกว่าได้ยินเสียงกรีดร้อง แต่ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น จริงเหรอ มิลินถาม อย่างสงสัย เธอไม่เชื่อข่าวลือเท่าไหร่ ระวังหน่อยไว้ก็ดี ภานุพูดต่อด้วยน้ำเสียงจริงจัง เมื่อรถแล่นเข้าสู่รั้วมหาลัย และมุ่งหน้าตรงไปถึงหอพักหญิง มิลินรู้สึกว่าบรรยากาศมันน่าอึดอัด ไม่เหมือนที่คิดไว้เลย ความเงียบงันในหอพักหญิงทำให้เธอรู้สึกกระวนกระวายอยู่ในใจ โอ้ยตื่นเต้นจัง มิลินพูดกับตัวเองในใจ ขณะที่กำลังลงจากรถ ระหว่างที่มิลินกำลังมองสำรวจรอบๆ ก็ได้ยินเสียงเรียกชื่อเธอ น้ำเสียงที่คุ้นหู มิลิน เสียงนั้นเป็นเสียงของดาว ทำให้มิลินหันไปมอง และเห็นดาวเดินมาหา ดาว อย่าบอกนะว่าแกสอบติดที่นี่ ดาวส่งยิ้มให้เธอก่อนจะตอบ ใช่แล้ว ดาวตอบด้วยน้ำเสียงตื่นเต้น เดี๋ยวค่อยคุยกันนะ ฉันต้องรีบไปเอากระเป๋าที่รถพ่อก่อน มิลินยิ้มรับ ดาวเดินไปยังรถที่จอดไว้อีกทาง แต่ทันใดนั้น เสียงกรีดร้องดังขึ้นมาจากในหอพัก มิลินหยุดเคลื่อนไหวร่างกาย ยืนตัวแข็งทื่อเหมือนโดนพลังงานบางอย่าง ดึงดูดไปยังเสียงนั้น เกิดอะไรขึ้น ก่อนถามอย่างตกใจ ไปดู ภานุรีบพุ่งไปข้างหน้า หอพัก ก่อนที่กรและมิลินจะวิ่งตามไป ทันทีที่ทั้งสามมาถึงหน้าหอพักหญิง ภานุและกรเห็นเจ้าหน้าที่ดูแลหอคุมสถานการณ์อยู่บริเวณหน้าทางเข้า และมีเสียงพูดคุยกันตลอดเวลา เกิดอะไรขึ้นครับ ภานุถามเจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่ดูแลหอพักเป็นหญิงวัยกลางคน เธอสวมเสื้อเชิ้ตสีขาว และกระโปรงสีดำ พร้อมหน้าตาที่ตกใจและเคร่งขรึม มีเหตุบนหอพักค่ะ นักศึกษาหญิงคนหนึ่งเสียชีวิตในห้องพักของเธอเอง เรากำลังรอเจ้าหน้าที่ตำรวจมาค่ะ ผมกับเพื่อนขอเข้าไปดูที่เกิดเหตุหน่อยนะครับ ก่อนพูดเสียงเครียดขณะยื่นบัตรตำรวจให้กับเจ้าหน้าที่ที่ดูแลหอ ตำรวจเหรอคะ เจ้าหน้าที่มองบัตรแล้วพยักหน้า ได้ค่ะ เชิญเข้าไปได้เลยนะคะ ทั้งสามเดินตามเจ้าหน้าที่ดูแลหอพัก ก่อนที่จะเข้าไปถึงห้องเกิดเหตุ ซึ่งมีผู้หญิงสองคนทำหน้าที่ดูแลหน้าห้องที่เกิดเหตุ ห้องนี้ล่ะค่ะ เจ้าหน้าที่ที่นำทาง บอกกับภานุกรและมิลิน เมื่อภานุกรและมิลินเดินเข้าไปในห้อง มีร่างของนักศึกษาหญิงคนหนึ่งนอนเสียชีวิตอยู่บนพื้น มือและขาของเขาถูกมัดด้วยเชือก และมีรอยขีดข่วนเต็มไปหมด ร่างกายเธอเต็มไปด้วยเลือด นี่มันอะไร ฆาตกรรมน่ะชัดๆเลยเนี่ย กรพูดเสียงต่ำ พร้อมกับยืนนิ่งอยู่ตรงนั้น ไม่ใช่แค่ฆาตกรรม ภานุพูดเบาๆ ขนาดก้มสังเกตการอย่างละเอียด ดูเหมือนมีอะไรบางอย่างที่ไม่ธรรมดา ในขณะนั้น มิลินเริ่มรู้สึกมีอะไรแปลกๆ เธอหันไปมองที่มุมมืดของห้อง ขณะที่เงาร่างบางๆดำมืดเคลื่อนไหวในมุมห้อง แล้วหายไป ไม่จริง มิลินสะดุ้งและหันไปมองในมุมห้องอีกครั้ง แต่ครั้งนี้กลับไม่เห็นอะไร ลิน เธอเป็นอะไร กรหันมาถามด้วยความเป็นห่วง ขณะที่กรขยับมาใกล้ๆ มิลิน มิลินส่ายหัว ไม่รู้ มิลินรู้แค่ว่ามีใครมองมาที่เรา ทันใดนั้น เสียงกรีดร้องดังขึ้นมาในหัวของมิลิน ทำให้เธอรู้สึกสั่นกลัว ช่วยฉันด้วย มิลินเงียบไปหัวใจของเธอเต้นแรง เหมือนจะหลุดออกจากอก ขณะที่ร่างกายของเธอรู้สึกเย็น ภานุจับมือมิลินอย่างเบามือ ความอบอุ่นจากมือของเขาทำให้มิลินรู้สึกว่า เธอไม่ได้อยู่คนเดียว ไม่ต้องกลัวนะ พี่อยู่ข้างลิน เสียงของเขากระซิบเบาๆข้างหูมิลิน ขณะที่สายตาของเขาจับจ้องไปที่ศพนักศึกษาหญิง ราวกับว่ามีอะไรบางอย่างที่เขาไม่อาจบอกให้เธอรู้ได้ ตอนหน้าสิ่งที่มิลินเห็นในห้องคืออะไร และถ้าคุณเจอเหตุการณ์แบบนี้ คุณจะทำเช่นไร อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาด EP ต่อไป และพูดคุยคอมเมนต์ใต้ล่างไว้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ EP หน้าค่ะ